Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Banyak-banyak kita ucap syukur kepada Allah Ta'ala. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, วันนี้ขอบคุณต่อพระผู้เป็นเจ้า อัลลอฮฺตะอาลาที่ให้โอกาสผมแล้วก็ทีมงานในวันนี้ ให้โอกาสที่ยิ่งใหญ่ ให้โอกาสที่เราซึ่งเป็นมนุษย์ที่ไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาเองได้ นอกเหนือจากอัลลอฮฺตะอาลาจะประทานโอกาสนั้น และวันนี้หนึ่งในนั้นก็โอกาสนั้นมาถึงกับชาวดุซงญอแล้วนะครับ ครับผม วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นวันที่อันประเสริฐมากมายนะครับ เป็นวันที่เราได้มารับความร่วมมือจากหนึ่งองค์กร ซึ่งองค์กรนี้เราเรียกว่าเป็นองค์กรที่ให้ความช่วยเหลือแก่สังคมอย่างมากมาย และเป็นองค์กรที่เราเรียกว่าเป็นองค์กรที่เป็นมือบน ที่ช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมอย่างเราๆ ไม่ว่าพี่น้องเราจะอยู่ภาคไหนก็แล้วแต่ เราจะได้รับความช่วยเหลือจากองค์กรนี้ นั่นก็คือเราเรียกว่าเป็นองค์กรชมรมตะบายานุงปัตตานีครับ วันนี้เราก็มาร่วมกับผู้บริหารขององค์กรนี้นะครับ ในการช่วยเหลือนะครับ ในการช่วยเหลือของการบริหารงานในวันนี้ เราจะได้รับความช่วยเหลืออะไรบ้าง ก็อย่างแน่นอนนะครับ ก่อนอื่นนั้นผมต้องขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องที่เคารพนะครับ วันนี้เองผมก็ได้เดินทางมาจังหวัดปัตตานีครั้งที่สอง ครั้งแรกผมก็มาพบกับท่านแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบอีกครั้งหนึ่ง แต่มาในวันนี้กับวันที่ผ่านมานั้น จะมีความหมายคนละอย่างกันนะครับ มีความต่างกันนะครับ ครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับนะ วันนี้เราได้รับความอนุเคราะห์จากท่าน ซึ่งท่านเองก็จะให้ความช่วยเหลือเราในเรื่องของการเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับนะ วันนี้ผมแล้วก็โต๊ะอิหมัมดุซงญอนะครับ เดินทางมาจังหวัดปัตตานี วันนี้มา เขาเรียกว่ามาเอาซองมาฝากนะครับ ซองทำบุญนะครับ เอามาฝากให้องค์กรตะบายันที่ผมกล่าวไว้เมื่อกี้ มาช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับนะ โอเค วันนี้รู้สึกภูมิใจ ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่อัลลอฮฺตะอาลาโปรดปรานวันนี้นะครับ เราก็จะเชิญผู้บริหารของชมรมนี้นะครับ มากล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพนะครับนะ จะมาฟังว่าหลักการทำงานของท่านนั้นท่านจะทำงานอย่างไรนะครับก่อนที่เราจะมาพบกับโต๊ะอิหมัมดุซงญอนี้เราจะมาฟังการชี้แจงของผู้นำ ของผู้บริหารชมรมตะยามุนโอเคครับขอเรียนเชิญครับท่าน
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya duduk dalam ชมรมจิตอาสาตะบายานูน อัลฮัมดุลิลละห์ ที่ได้มีโอกาสมาเจอกันอีกสองครั้ง dua kali. Bolehมา jumpa adik kakak, boleh jumpa พี่น้องของเรามาจากดุซงญอผมยอมรับว่า ไกลนะกว่าจะได้ถึงปัตตานีเนี่ยดุซงญอเนี่ยก็ไม่ใช่ใกล้ๆทีแต่ก็อัลฮัมดุลิลละห์ จิตอาสาของเรานี่ก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือไปประชาสงเคราะห์จิตอาสาตะบายานูนช่วยเหลือ และก็อีกท่านหนึ่งก็อยู่ฝ่ายประสานงานทั่วไป แล้วก็คือเขาเรียกว่าผู้จัดการนะ แต่วันนี้ผมก็ จะพยายามช่วยเหลือและก็สอบประสานเกี่ยวกับ ซองที่ อิหมัมและก็ท่านผู้ใหญ่ได้เอามาผมก็จะสอบประสานไปยัง สองจังหวัดและก็ตามมัสยิดต่างๆเท่าที่ผมช่วยได้และก็พี่น้องของเราก็คงจะสนับสนุนในแง่การทำความดีในวัน อาคิเราะห์ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับผมชื่อนายอนิวัฒน์จารงเขาเรียกเบเซ ยินดีพร้อมเสมอในการช่วยเหลือทำความดีเพราะว่าความดีนี่ไม่มีคำว่าสิ้นสุด มันจะดีตลอดไปถึงอาคิเราะห์ดุนยาและอาคิเราะห์ร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะห์ วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะห์วะกินาอาซาบันนารครับขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ยินดีช่วยเหลืออินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับท่านพี่น้องพ่อแม่ที่เคารพทุกท่านนะครับก็อย่างที่ท่านได้กล่าวไว้เมื่อกี้ว่า งานในวันนี้ จะสู่นำถึงอาคิเราะห์ของเรานะครับ มันไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กๆนะครับถ้าเรามีเจตนารมณ์ที่ดีนะครับ ว่าอะไรควรที่จะทำหรือควรที่จะละทิ้งนะครับตรงนี้ อีกท่านหนึ่งนะครับเราจะมารับฟัง คติภพของท่านว่าท่านนั้น มีความรู้สึก มีความจำเป็นที่ต้องช่วยเหลือ ให้กับชาวดุซงญออย่างไรครับขอเรียนเชิญครับท่าน
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ครับ Ucapkan terima kasih kepada Tok Ime Masjid Klang kito. Jazakumullah khaira. Jadi hari ini ครั้งที่ 2 แล้วที่ว่ามีการไลฟ์สด แล้วก็ขอใช้สถานที่ ณ มัสยิดกลางปัตตานีครับผม ผมดีใจมากที่ว่าโต๊ะอิหม่ามดุซญอของเรา แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านของเรา ดุซญอของเรา ได้มาครั้งที่ 2 แล้ว ผมปลาบปลื้มมากครับผม แล้วก็พี่น้องท่านใดที่อยากที่จะบริจาค sedekah jariah ก็ได้ หรือว่าให้ผู้ล่วงลับไปแล้วก็บริจาคมาได้ครับผม ในวันที่ 2 มีนานี้ ที่บ้านดุซญอใช่ไหมครับ ตำบลดุซญอ อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาสครับผม ก็อยากจะให้พี่น้องสามจังหวัด ปัตตานี นารา แล้วก็ยะลา ได้มาพร้อมกันวันที่ 2 มีนานี้ อินชาอัลลอฮ์ครับผม ครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ครับผม
Terima kasih ขอบคุณเบลีเป็นอย่างสูงนะครับ ก็อย่างที่เบลีได้กล่าวไว้เมื่อกี้นะครับ ก็นั่นเป็นการเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่เคารพนะครับนะ ที่ติดตาม ที่เป็น FC ของนะครับ สตีเวนนะครับนะ ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เป็นแรงผลักดัน แล้วก็เป็นขวัญและกำลังในการขับเคลื่อนในครั้งนี้นะครับนะ ก็อย่างที่ท่านได้กล่าวไว้เมื่อกี้ ย้ำตระหนักว่าเราทุกคนต้องให้ความร่วมมือในการทำบุญนะครับนะ Alhamdulillah jugo dah, pete ni jugo dah, akhirnyo dah, adik kakok semuo ni dah, kito pun nok mari dengar satu sore pulok dah, hok ado tanggungjawab besar sekali dale kapung Dusun Nyo kito dah. Tok kiro dah, susoh hok mano pun dio tu nok buke masalah belako dah. Ore panggil tu sore ni hambo Allah Taala, jadi hambo Allah Taala ni caro kepado anok-anok rakyat dio semuo dah. Ialah Tok Ime Hadi kito dah. Kito nok samo-samo dengar Tok Ime Hadi kito nok sapa gapo kepado ibu bapa kito dah. Silakan.
Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, hari ini kita bersama-sama dengan ชมรม Tabayyanu Patani Deh, bagi kito ore Dusun Nyo ni ucap beribu-ribu juto terimo kasih lah kepado Abe Se denge Abe Li deh, yang sanggup untuk nok tulung masjid kito Dusun Nyo deh. Kerano masjid kito Dusun Nyo ni adalah satu masjid di Kedah Dusun Nyo, sudoh lamo lebih kure 70 tahun deh masjid ni. Kemudie la ni tu woh kutung lek atah tu sudoh pecoh, sudoh rabek deh. Ha, tu pertamo yang kito nok baiki. Yang keduonyo untuk sekoloh tadika yang sudoh penuh budok la ni deh. Dulu 100 lebih, la ni 200 lebih, mako penuh. Terpakso kito keno sambung. Deh, sambung sekali ni kito nok wak duo lapih. Deh, balik atah tu jadi tadika habih. Yang keduo tu kito nok wak jambe dan jugo tepak to'am lek bawoh tu deh. Ha, tu untuk nok wi kemudahe ore-ore yang lalu lale dale kawase Dusun Nyo ni buleh berhenti, deh, buleh berehat situ. Deh. Supayo, kerano Dusun Nyo ni jadi ศูนย์กลาง hak อำเภอ Chenek. Deh, sapo dio nok gi Chenek gi mano, keno ผ่าน Dusun Nyo. Dan keno berehat semaye di situ lebih ke ปกติ pe jadi lagu tu deh. Ha, tu. Ha, hak ore Dusun Nyo. Hari ni deh, kito raso gembiro sekali yang buleh jupo nge Abe Se nge Abe Li deh, untuk nok tulung puok kito bantu masjid Dusun Nyo. Deh. Dio nok pisoh wi madoh wi buleh duit yang kito agak kato 3 juto untuk kito nok belanjo dale hal pekerjae sekali ni deh. Lalu tulah, tepak 2 Mina ni sebagai hari wak make, ore panggil make teh lah mudoh-mudoh mah kito deh. Tepak 2 มีนาคม 2566 adalah hari perjumpae puok kito deh, panggil seru semuo deh, dale tigo empat จังหวัด ni deh, pergi kepado kapung Dusun Nyo deh. Supayo apo? Supayo kito buleh kherok deh, kherok harto kito deh. Kherok harto kito untuk menjadi sadaqatul jariah deh, untuk menjadi jariah bagi diri kito masing-masing. Sekironyo kito tak leh gi deh, mengikut itu, kito tulih di sapo doh ado banci masjid duo. Satu banci กรุงไทย, yang keduo banci hak ธ.ก.ส. deh. Ha, sapo tak leh gi buleh lagu tu, kerano kito itu harap pelah kato semuo adik kakok kito pemurah belako ore di tigo empat จังหวัด ni deh. Ha, semogo denge dermo, denge kherok puok kito tu, kami ore Dusun Nyo dapat bersudoh deh. Hak yang dikanok-kanok, baik nok baiki balik atah, jugo baik nok baik wak tadika lain, ha, deh, wak gapo lain, semuonyo adalah keperlue di dale masjid kito. Deh, mudoh-mudohe puok kito semuo dapat beri kherok untuk masjid Dusun Nyo. Itulah saja yang sayo terimo kasih sebelum pado puok-puok kito semuo nok kherok, sayo terimo kasih dulu deh. Itulah saja hari ni.
Dan yang terima kasihlah Beli deh dengan Bese deh yang sanggup deh kerjasamo tu deh. Sangat perasae kito ni sangatlah gembira. Ado ore yang bekerjo tentang agamo semacam ni. Ore panggil จิตอาสา. Buke keno pakso, buke keno gapo. จิตอาสา, buke keno wi gaji, keno gapo dok. Tapi Beli ngan Bese ni adalah ore จิตอาสา untuk menolongkan masyarakat yang susoh. Buke sejik sekaro deh. Ore susoh, ore gele air, ore gapo. ชมรม Tabayanu lah sapa. Deh, Tabayanu Patani ni sapa. Walau kok dusun nyo dio gi lagi. Deh. Kok Taba yo gi, dio duk Tani. Ni ore panggil buke dio kerjo untuk perkauman dok. Untuk semuo masyarakat ore Muslim, buke ore Muslim pun yo tolong belako. Ni lah ore panggil ore จิตอาสา yang sejati dan payoh kito nok cari ore semacam ni deh. Sebab itulah kito pakat sokong, kalu Tabayanu nok gapo kito pakat sokong deh. Semoga ชมรม ataupun ore panggil kumpule Tabayanu ni dapat menghidupkan caro dio usaho deh. Buke yo lebih hadiah mato, dio usaho cari wi kepado ore susoh. Itulah haraplah puak kito semuo pakat tulung deh. Ha, itulah sekian saja. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.